สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไอเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตท่านครับมวยซีผู้ติดตามนะครับวันนี้ครับขออนุญาตแจ้งให้ท่านได้ทราบครับสินค้าล็อกใหม่นะครับเข้ามาถึงร้านนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็น EP ที่3นะครับซึ่ง EP แรกนะครับและ EP ที่2นะครับสามารถนะครับไปย้อนดูย้อนหลังได้นะครับคือทาง YouTube และ Facebook นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็น EP ที่3จะมีสินค้าด้วยกันหมดทั้งสิ้นนะครับ2รายการนะครับ2รายการนี้ครับจะเป็นรถขุดนะครับยี่ห้อไหนรุ่นไหนครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับขอเชิญท่านนะครับไปรับชมรายละเอียดนะครับในคลิปวิดีโอพร้อมกันไปกันเลย อ้าวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น EP ที่3นะครับเป็นรถขุดนะครับมีทั้งหมด2รายการนะครับ 2.7 ตันและ 4 ตันนะครับเราจะขออนุญาตนะครับเข้าสู่นะครับรายการที่1นะครับรายการที่1ครับจะเป็นรถทรายขุดนะครับขนาด 4 ตันนะครับยี่ห้อโคมัสุรุ่นนะครับ PC 40 MR1 นะครับหรือรุ่น 9 นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 4 สูบนะครับหัวฉีดระบบไดเรกปั๊มนิ้วและ control สั้นน้ำมันนะครับมีแบบตู้เก็บนะครับแล้วจะมีกระบวนการในการเก็บงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นติดตั้งแอร์ทำสีเช็คระบบต่างๆนะครับตัวไหนชำรุดเสียหายสภาพต่ำกว่า 70% ที่เราตรวจสอบได้มีการเช็คและมีการเปลี่ยนให้ทันทีนะครับราคาที่ผมเสนออยู่ที่600,000นะครับ80,000 บาทนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับเป็นรถขุดนะครับเอกลักษณ์ของมันคือโฉมกลมนะครับตุดสั้นนะครับกระทัดรัดนะครับมีความปราดเปรียวมีความคล่องตัวมีความเร็วนะครับอยู่ในระดับ8นะครับหรือ8เต็ม10นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้เป็นรถขุดหนึ่งรายการนะครับที่ผมบอกเลยว่าคือถือว่าไม่ควรพลาดอย่างหนึ่งเพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรถที่ขายดีนะครับสำหรับทางร้านเรานะครับมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นปีไหนเดือนไหนครับสินค้ารายการนี้ส่วนใหญ่คือจะอยู่ไม่จมนะครับอยู่ไม่นานนะครับขออนุญาตนะครับเข้าสู่รายการที่2นะครับรายการที่2นะครับจะเป็นรถขุดนะครับไซส์ 2.7 ตันนะครับยี่ห้อโคมัสุรุ่นนะครับ PC 27 MR-1 หรือรุ่น 9 นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ก็เอกลักษณ์คือทำงานเร็วทำงานไวคล่องตัวปรับเปรียวรูปแบบหลังคานะครับแล้วก็มีการเก็บสีใช้ระบบต่างๆนะครับต้องขออภัยทุกท่านนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้มีการติดจองนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับราคาที่ผมจบไปนะครับคือ 420,000 บาทนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ที่ลูกค้าวางมาจำกับเราไว้นะครับติดจองมาที่เรียบร้อยนะครับต้องขออภัยทุกท่านนะครับที่ไม่ทันนะครับ เปิดโอกาสนะครับคือเดี๋ยวล็อกหน้านะครับ EP ที่4นะครับ EP วันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีทั้ง 20 รุ่น 7E นะครับมีแบบตู้เก๋งและแบบหลังคานะครับแล้วก็จะเป็นยันมานะครับ Bio 40 หรือขนาด 4 ตันนะครับทุกท่านนะครับสามารถรับชมนะครับในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมอีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงไฮเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.